สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบิ๊กจอร์สประจำวันที่ 16 สิงหาคมนะครับ วันนี้บิ๊กจอร์สจะมาเดินชิปสูตรบาคาร่าตามสไตล์ของบิ๊กจอร์สนะครับ ก่อนอื่นเลือกโต๊ะก่อนแล้วกันครับ โต๊ะหนึ่งแล้วกันครับ ทันไหมทันพอดี แทงเลยครับ สูตรของบิ๊กจอร์สนะครับ4ตัวดึงนะครับ ถ้าหลุดถึง4ตัวตัวที่5ตัดตามสกอร์นะครับ เปิดไพ่ครับ สัญญาณเน็ตไม่ดีนะครับ อะไรอะเพสี่ครับตอนนี้ แบงค์บอร์ดครับ โอเค เปิดแรกผ่านนะครับ บิ๊กจอร์จมีกลุ่มนะครับ มีกลุ่ม VP ของบิ๊กจอร์จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์บอล เทคนิคการเดินชิปบาคาร่า เทคนิคการแทงรูเล็ต มีทุกอย่างครับ ยิงปลาเข้ากลุ่มฟรีนะครับ แอดไลน์หาบิ๊กจอร์จได้เลย ไลน์บิ๊กจอร์จนะครับ joss_88 นะครับ อยู่ใต้คลิปเลยครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ โอเค เปิดไพ่ครับ เว็บที่บิ๊กจอร์จเล่นยูฟ่าโมฟันนะครับ ฝากถอนชัวร์ 100% เพ5ครับ แบงค์แต้มเดียวครับ โป๊เพมา 5 แต้มนะครับ เพเยอร์ สวยงามครับ ชนะ 5 แต้มครับ 2 จุดแล้วครับบิ๊กจอร์จ เว็บที่บิ๊กจอร์จเล่นนะครับ มีโปรนะครับ คืนยอดเสียนะครับ มีคืนยอดเสีย มีโปรมากมายครับ อยู่ในยูฟ่าโมฟัน เพื่อนๆคนไหนสนใจ แอดไลน์หาบิ๊กจอร์จได้เลยนะครับ โอเคหมดเวลาแล้วครับ เปิดไพ่ครับ สัญญาณเน็ตไม่ดีนะครับวันนี้ บิ๊กจอร์จใช้โทรศัพท์เล่นนะครับ เพเยอร์6ครับ แบงค์5โปแบงค์มา สวยงามครับ 3 จุดแล้วครับตอนนี้ โอเค เก็บมา 3 จุดแล้วนะครับ ดึงไปอีกครับ ดึงไปเรื่อยๆครับ โอเคหมดเวลาแล้วครับ เปิดไพ่ครับ เปิดไพ่มาครับ ป๊อก9ชน เน็ตไม่ดีครับวันนี้ สำหรับยูฟ่าโมฟันนะครับ เราใช้โทรศัพท์มือถือเล่นได้เลยนะครับ เปิดยูทมาเราก็ เล่นได้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นบอลไม่ว่าจะเป็นบาร์ รูเล็ตยิงปลาเล่นได้หมดครับ สะดวกครับ ฝากถอนชัวร์ด้วยนะครับยูฟ่าโมฟัน โอเคเปิดไพ่ครับ Player บล็อก8ครับแบงค์ไม่มีแต้ม4จุดแล้วนะครับบิ๊กจอร์ด วันนี้ เอาจุดที่5แล้วกันครับ เก็บ5จุด รอบละ5จุดก็น่าจะพอครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเล่นนะครับหรือว่ายังงงอยู่ add ไลน์หาบิ๊กจอร์ดได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไลน์บิ๊กจอร์ด โอเคเปิดไพ่ครับ อย่าเพิ่งเต้นครับ dealer เปิดไพ่ก่อนครับ Player 2 blank 2ครับตอนนี้โป๊เพไปบอร์ดโป๊8สุดยอด2โป๊8ครับเจ็บปวด ดึง banker นะครับเบิ้ลชิปนะครับ กลุ่ม VP ของพี่จอนะครับมีทั้งการวิเคราะห์บอลเทคนิคการเดินชิปบาคาร่ารูเล็ตสล็อตไพ่ มีหมดครับยิงปลา หวยยังมีเลยครับ กลุ่มของบิ๊กจอร์ด เข้ากลุ่มฟรีนะครับ โอเคเปิดไพ่ครับ สัญญาณเน็ตไม่ดีเลยครับตอนนี้ Player ป๊อก9เลยครับ แบงค์4แต้ม ไม่ต้องตกใจนะครับบิ๊กจอร์ดเอาอยู่ ดึงเพเบิลชิปครับ โอเคครับ เปิดไพ่ครับ Player เน็ตไม่ดีนะครับตอนนี้ Player ป๊อก8ครับ แบงค์ป๊อก8อีก สกอร์นี้ ป๊อก8ชน เบิ้ลชิปครับ ทำซ้ำไปเลย เราเสียมา2จุด นี่จุดที่3ครับ โอเค เปิดไพ่ครับ Player ไม่มีแต้มครับ แบงค์6โป๊เพมา โป๊1โดนแดกครับ เปิดนี้ Banker ลอยครับ แต่บิ๊กจอร์จจะดึงนะครับ เปิดนี้ เบิ้ลชิป ดึงเบิ้ลชิปครับ โอเคครับ เปิดไพ่ครับ บิ๊กจอร์จเล่นของเซ็กซี่เกมนะครับ Player บอร์ดแบงค์2ครับ โป๊เพไป โป๊2มาครับ Banker ไทยเกมอีก ทำไมไทยเกมมันเยอะจังเลยครับ ยืนยันคำเดิมนะครับ โอเค หมดเวลาเดิมพันแล้วครับ เปิดไพ่ครับ Player 1แบงค์ป๊อก8ครับ สวยงามครับ ผ่านครับ โอเคบิ๊กจอร์สเก็บมา 5 จุดครับ เราไม่จำเป็นเดินจุดละ 50 นะครับ แล้วแต่กำลังเราเลย ไม่ว่าจะเป็น100 200 300 500 พัน ตามกำลังเราได้เลยครับ สูตรของบิ๊กจอร์สใช้ได้ครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจเข้ากลุ่ม VIP ของบิ๊กจอร์สนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์บอล การเดินชิปบาคาร่า การแทงรูเล็ต หวย สล็อต หลายอย่างครับ มีทุกอย่างในกลุ่ม VIP ของ Big George add ไลน์หา Big George ได้เลยนะครับ เข้ากลุ่มฟรีครับ สำหรับวันนี้ Big George ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ Big George ด้วยนะครับ สวัสดีครับ